ติศาสตร์ชาติไทยเมื่อประสบนิกรจากทั่วสารทิศร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้ประเทศรอด
ทั้งนี้คลื่นมหาชนได้หลั่งไหลเข้าสู่ท้องสนาม
ครับแม่
บอยจะไปไหน
ไปข้างนอก บอยซื้อของให้แม่หน่อย
โอ้เพิ่งกลับมาเอง เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไปช่วยข้างนอกมาเหนื่อยๆเนี่ย
ช่วยข้างนอกได้ช่วยแม่แค่นี้ช่วยไม่ได้เหรอ
เอาอะไรอ่ะ
ซื้อน้ำมันให้แม่สองขวด
ลูกๆทุกคน ก็ได้รู้กันแล้วว่า ความหวังของแม่ ที่มีต่อลูกสามหวังคือ ยามแก่เฒ่า หวังเจ้า เฝ้ารับใช้
แม่ ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ